ถ้าแบงก์ชาติลดดอกเบี้ย เศรษฐกิจจะดีขึ้นไหม คนเป็นหนี้จะสบายขึ้นจริงหรือเปล่า รู้จริงเศรษฐกิจไทย ดอกเบี้ยนโยบาย คืออัตราดอกเบี้ยที่ธนาคารพาณิชย์ใช้เวลาฝากหรือกู้กับธนาคารแห่งประเทศไทย เมื่อแบงก์ชาติลดดอกเบี้ยนโยบายลง ต้นทุนของธนาคารลดลง จึงปล่อยกู้ได้ถูกลง คนและธุรกิจอยากกู้มากขึ้นไปใช้จ่ายหรือลงทุน ทำให้เงินหมุนเวียนในระบบ และเศรษฐกิจก็จะดีขึ้น แต่ผลลัพธ์ไม่ได้เกิดขึ้นทันที เพราะการปล่อยกู้ การวางแผนธุรกิจต้องใช้เวลา อาจใช้เวลาเป็นปีกว่าเศรษฐกิจจะดีขึ้น และถึงแม้แบงก์ชาติจะลดดอกเบี้ย แต่ธนาคารอาจไม่ได้ลดตามเท่า เพราะทุกวันนี้ธนาคารมีเงินฝากมากพอ ไม่ต้องพึ่งพาเงินกู้จากแบงก์ชาติ คนจึงยังไม่ได้กู้ถูกลง ถ้าอยากให้ดอกเบี้ยถูกลงจริงๆ แบงก์ชาติต้องลดดอกเบี้ยแบบแรงๆและต่อเนื่อง เพื่อลดต้นทุนการเงินทั้งระบบ ให้ธนาคารลดดอกเบี้ยลงได้มาก กระตุ้นให้คนและธุรกิจกล้ากู้ไปใช้จ่ายและลงทุนมากขึ้น แต่การลดดอกเบี้ยต่ำจะทำให้เงินทุนไหลออกไปประเทศที่ให้ดอกเบี้ยสูงกว่า ความต้องการเงินบาทจะน้อยลง ค่าเงินบาทจะอ่อน และทำให้ของนำเข้าแพงขึ้น เกิดเงินเฟ้อกระทบกับกำลังซื้อคน และดอกเบี้ยต่ำจะกระตุ้นให้คนก่อหนี้มากขึ้น เห็นได้จากหนี้ครัวเรือนไทยที่สูงขึ้นมากในช่วงสิบกว่าปีที่ผ่านมา และการลดดอกเบี้ยไม่ได้ช่วยลดภาระให้ทุกคนที่มีหนี้ เพราะหนี้คนส่วนใหญ่เป็นดอกเบี้ยคงที่เลยไม่ได้ลดตาม การปรับโครงสร้างหนี้จะช่วยลดภาระค่างวด ให้คนมีเงินเหลือใช้ได้มากกว่า และหากเราลดดอกเบี้ยไปจนต่ำแล้ว หากเจอปัญหาเศรษฐกิจที่หนักกว่านี้ แบงก์ชาติจะลดดอกเบี้ยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจอีกไม่ได้ และสุดท้ายหากปัญหาเศรษฐกิจเกิดจากความไม่มั่นใจ ต่อให้ลดดอกเบี้ยลง คนก็ยังไม่อยากกู้ ธนาคารก็ไม่กล้าปล่อยกู้อยู่ดี การลดดอกเบี้ยนั้นช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและลดภาระของคนได้ระดับหนึ่ง แต่เพื่อให้เศรษฐกิจฟื้นตัวดี ต้องใช้นโยบายการคลัง และการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจไปพร้อมกันด้วย